สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับสาวตุ้มเนาะท่านผู้ชมเนาะสบายดีมือเดียวเนาะท่านผู้ชมเพราะว่ามือหนึ่งจับกล่องอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะบ่สามารถที่จะสบายดีสองมือได้เนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาคลิปฝากเงินกลับบ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นคลิปในคลิปแรกเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็สิเป็นเงินที่เฮาเตรียมไว้เนาะท่านผู้ชมบ่ได้เคยมีเงินหลายปานนี้จักเทื่อเนาะท่านผู้ชมเฮาสิไปฝากกลับบ้านเนาะนี่หลายอยู่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเฮาเนาะท่านผู้ชมสำหรับผู้อื่นเขาก็สิอาจว่าธรรมดาเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮานี่ได้จับสำเร็จใจเต้นตึกตักตึกตักเนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่นำแป๊บเดียวก็สิได้กลับบ้านนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเอ้ยอันอันนี้ก็สิเป็นอันเวลาไปข้างนอกต้องใส่ผ้าปิดปากได้เดี๋ยวนี้นะโรคโควิดยังบ่เซาเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวใส่กันนี่เนาะไปเบิ่งไปชมกันว่าเฮาสิอันฝากแนวใดเนาะท่านผู้ชมบางคนก็สิบ่ฮู้ว่าอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ไทยฝากเงินกลับบ้านจั่งใดจั่งซี้เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งจบคลิปก็สิมีคำตอบให้เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปนำกันไปรถประจำตำแหน่งเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็รถที่เฮาสิไปเนาะขี่จักรยานไปค่ะไปแล้วท่านผู้ชมอันนี้ก็ขี่จักรยานของเฮาเนาะสิขี่รถสองต่อไปเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอันจักรยานนี่เฮาสิไปจอดไว้อยู่หน้าพู้นเนาะหน้าหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วเฮาก็สิต่ออันวินไปเนาะวินมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันอยู่ไกลเติบเนาะอันนี้ก็เขาในหมู่บ้านก็สิมีจักรยานปั่นออกมาสิละเป็นจั่งใดท่านผู้ชมมือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่งปั่นนี่สั่นอยู่บ่คำภาพสั่นก็ขออภัยนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะฮ้ายได้ยินเสียงอันอันนี้เขาว่าแก๊ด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 อยู่เสียงจักรยานข้อยนี่เดี๋ยวไปฮอดหน้าหมู่บ้านเฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่เซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจอดรถจักรยานของเฮาจอดไว้หน้าเซเว่นเนาะจากนั้นเฮาก็สิอันย่างไปเนาะท่านผู้ชมพู้นย่างไปข้างหน้าพู้นเนาะย่างไปเรียกวินเนาะจักรยานหรือว่ารถถีบนั่นเองเนาะท่านผู้ชมบ่ได้มีแนวล็อกกลับมาเขาเจ้าห้ามขึ้นรถไปซะบ่คือสิบ่มีไผอยากห้ามดอกเนาะท่านผู้ชมคิดว่านะจักรยานห่างๆอ่าห่างสำหรับเขาและสำหรับเฮาก็ยังใหม่อยู่ยังใช้ได้อยู่ เฮาสิเบิ่นวินพู้นเห็นบ่วินก็สิอยู่ฝั่งนั้นท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว แฮ ฮอดแล้ว นี่เนาะ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เราสิพาเข้าไปข้างในเนาะ จริงเนาะปิดแล้วค่ะ อ๋อไม่สิ โอนค่ะ โอนเงินค่ะ ปิดแล้ว
ปิดนานแล้ว
ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่งก่อนนั่งอยู่หน้าบ้านเย็นๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ สรุปแล้วก็ คือบ่ได้ฝากเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเราไปอัน เราไปค่ำค่ำก็บ่ค่ำปานใดเนาะท่านผู้ชมเนาะเราบ่รู้ว่าธนาคารเขาเจ้าปิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เราไปน่ะก็ประมาณ สี่ สี่โมง สี่โมงครึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เราก็ได้ว่าอันเขาเจ้าเปิดอันตลอดฮอดประมาณทุ่มสองทุ่มพู้นเนาะท่านผู้ชมสรุปแล้วก็ผิดหวังเนาะท่านผู้ชมเนาะคือสิ มื้ออื่นคันบ่มื้ออื่นก็คือสิมื้อใหม่พู้นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่เคยอันรู้มาก่อนว่าเขาเจ้าปิดแต่สามโมง เข้าไปเขาเจ้าว่าปิดแล้วสามโมงแม่นบ่ตอนที่เราย่างเข้าไป เนาะท่านผู้ชม ไว้ติดตามกันคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าเราได้ฝากใหม่หรือว่าเดี๋ยวใดก็เราสิมาให้อั่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละท่านผู้ชมบ๊ายบายสบายดี